จากประสบการณ์นะคะ อดีตผู้ป่วยมะคนหนึ่งเนาะอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยแหละ ถ้าถามว่าส้มรู้ตัวว่าตัวเองเป็นมะได้ยังไงนะคะ บอกเลยว่าตอนแรกๆเนี่ยเราไม่มีทางรู้ได้เด็ดขาดเลยค่ะ เพราะว่าน้องมะในระยะแรกๆนะคะ ไม่ค่อยแสดงอาการค่ะ ของส้มเนี่ยยังโชคดีนะคะ ที่เขาแบบโผล่ขึ้นมาเป็นก้อนเลยนะคะ ตรงรักแร้เนาะและในช่วงนั้นนะคะ ก็คือน้ำหนักลดลงโดยไม่ทราบสาเหตุเลยนะคะทั้งๆที่เราเนี่ยกินเท่าเดิมเลยเนาะแล้วก็มีอาการอ่อนเพลียร่วมด้วยนะคะ นอนยังไงก็รู้สึกแบบไม่สดชื่น ตอนนี้นะคะส้มก็จบการรักษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้ชีวิตได้ปกติมากๆ และในช่วงการรักษานะคะส้มก็โชคดีมากๆอีกเช่นกันนะคะ ที่ส้มมีเพื่อนคู่ใจอย่างอิมูร่ากล่องนี้ค่ะ ซึ่งในการรักษาของส้มเองนะคะ ก็ต้องมีการให้คีโมฉายแสงด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆของส้มเลยนะคะ ช่วยลดอาการอ่อนเพลียนะคะ ลดอาการนอนไม่หลับ ลดอาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะทำให้ส้มเนี่ยไม่ต้องนอนซมอยู่กับที่นะคะ สามารถลุกออกไปเดินรอบบ้านออกกำลังกายเบาๆ หรือว่าทำ activity ต่างๆ ได้นะคะ ตอนนี้ส้มก็ยังทานอยู่นะคะ เพื่อ maintain ร่างกายเนาะ จะทานเพื่อเตรียมตัวก่อนการรักษานะคะ หรือว่าทานในระหว่างที่รักษาตัวอยู่ก็ได้นะคะ